สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ 18 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับผมสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรานั้นถามว่าตัวเด่นเนี่ยมาทั้ง 3 รอบนะครับพี่ๆแต่ว่าเข้ามาเด่นรองเนาะมาเด่นรอง 2 รอบนะครับไม่ตัวเจาะไม่มานะครับผม ลาวสามัคคีนะครับผมให้0กับ4ผลที่ออก4 7 6 กับ 8 4นะครับพี่น้อง3ตัวเราเนี่ยผิดเลข0กับเลข6นะครับ4 7ก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับผม0ไม่มานะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่8 4ลาวสามัคคี VIP ให้3กับ9นะครับผลที่ออก4 3 8 กับ2 4ของเรา38ไม่มีนะครับ9ไม่มาใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่38ลาว VIP ให้0กับ6ผลที่ออก6 3 4กับ76ของเรา76ไม่มีนะครับใครรูดที่6เข้าไปที่76นะครับอันนี้มาสายรูดอันนี้มาเด่นรองนะครับก็เมื่อคืนนี้4เดินนะครับพี่8 4 2 4 3 4เนาะแนวทางลาวรอบดึกเนี่ยจะประมาณนี้นะครับตัวไหนเดินก็เดินนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมเนาะก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วนะครับอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆเนาะก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับบอกว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับหรือว่าอยากเสี่ยงโชคนะครับก็บอกน้องแอดมินได้นะครับในกลุ่มนะครับก็เป็นกลุ่มฟรีนะครับหลากหลายแนวทางที่ผมลงไว้นะครับรวมถึงแนวทางลาวเช้าด้วยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสำหรับแนวทางลาวเช้าก็จะมีลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ลาวสามัคคีให้ไปที่เลข1กับเลข5นะครับสายรูดให้ไปที่เลข1 1 4 1 6 1 8 5 4 5 6 5 8 3ตัว5 1 4นะครับ5 1 4เนาะ ผมขออนุญาตเอาปากกา นะครับ เอาปากกาตัวนี้ขีดก่อนนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าสีแดงผมนั้นหมดนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเลย ลาวสามัคคี VIP นะครับ 3 กับ 7 รูดไปที่เลข 3 นะครับ 32 34 37 72 74 78 3 ตัว 732 นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆลาว VIP ผมได้เลข 3 กับเลข 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 9 94 96 97 36 37 39 3 ตัว 396 นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับ ชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้ เฮงๆปังๆ มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ